วันนี้ผมจะเอารถบังคับจ่ามา modify ให้มันแรงกว่าเดิม มาดูกันนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่า โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมสายเขียวที่คิดข้าวเหนียวสองห่อด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ DEFTV ผมมีรถคันหนึ่งซึ่งมันเคยเป็นกระแสมาก่อนนะครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้วอ่าแล้วก็คนดูเป็นล้านเลยเว้ยโอ้นั่นก็คือรถจ่านั่นเองนะทุกคนและตอนนี้คือมันก็จอดอยู่เฉยๆนะครับและผมก็เลยคิดว่า ถ้าเอามาแต่งให้มันแรงกว่าเดิมเนี่ยผมว่าน่าจะแจ่มนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันอยู่ในสภาพแบบไหนนี่ทุกคนนี่คือรถจ่าที่ผมเคยทำคลิปไปนะฮะนี่อ่า body ก็ยังดีๆอยู่เลยนะครับเพียงแต่ว่าอ่ามีรอยเจาะตรงนี้นิดหน่อยส่วนเฟรมนะฮะเฟรมก็ครบๆครับทุกคนจะมีห้องเครื่องที่หายไปนะครับเพราะว่าผมเอาไปแปลงนี่ โอ้โห ผมเอาแค่เฟืองนะครับเอาแค่ก้านเฟืองแล้วก็ล้อนะฮะใช้แค่นี้ก็พอสำหรับรถบังคับจ่านะครับอ่า แต่ว่ามันจะไม่ธรรมดาแน่นอนทุกคนอ่าเพราะว่าผมใส่มอเตอร์ตัวนี้เข้าไปนี่ <laughs> หลายคนก็อาจจะคุ้นเคยกับมอเตอร์ตัวนี้ดีนะครับมันก็คือมอเตอร์ของเฮลิคอปเตอร์นั่นเองทุกคนซึ่งเฮลิคอปเตอร์ที่เราเล่นๆกันเนี่ยอ่ามันจะเป็นสองมอเตอร์นะฮะนี่เป็นมอเตอร์คู่อ่าและตอนนี้ผมก็ได้ถอดออกมาเล่นตัวหนึ่งนี่นะทุกคนนี่ อ่าผมก็ได้ลองใส่ห้องเครื่องดูแล้วแล้วก็ใส่เฟืองเข้าไปนะครับเฟืองเฟืองขับก็จะเป็นเฟืองสามสิบสามนะครับสามสิบสามฟันแล้วก็เฟืองมอเตอร์ก็ประมาณสิบสี่นะครับสิบสี่ฟันก็ผมลอง test แล้วทุกคนโอ้โหแบบเสียงเร้าใจมากและแบบโคตรแรงเลยอ่าแต่ว่ายังไม่ได้ลองประกอบเอาไปวิ่งนะเออผมว่าถ้าวิ่งนี่อุ้ย น่าจะหนึ่งวินะหนึ่งวิอยู่เลยอะโอเคประมาณนี้นะครับอ่า และนี่คือซากที่ผมรื้อออกมานะครับเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำสีน้ำเงินนะฮะ เออมันยังเหลืออีกตัวหนึ่งสามารถเอาไปโมอะไรได้เอาไปโมรถนี่มันโคตรแรงเลยเนี่ยมันเป็นมอเตอร์ที่แบบแปลงถ่านด้วยไงดูดิ เฮ้ยโคตรแจ่มโอเคครับทุกคนเลยเราจะพูดพร่ำทำเพลงนะเดี๋ยวผมขอไปทำก่อนแล้วกันทุกคนนะมาดูกันนะว่ามันจะแรงหรือเปล่า ก่อนอื่นผมต้องหาวิธีการใส่ห้องเครื่องเจ้าตัวเนี้ยเข้าไปในเฟรมนะครับนี่โอเคไม่ยากครับอาจจะลองถอดล้อแล้วก็ เดี๋ยวลองยัดดู อ๋อได้ป่ะทุกคนแต่ว่ามันอาจจะติดตัวนี้นิดหน่อยเราจะต้องตัดตัวนี้ออกนะทุกคนนี่ โอเคเรียบร้อยลองใส่เข้าไปฮะ ฟึบอุ้ย perfect เลยอะพอดีเหมาะเจาะเลยทุกคนอ่ะลองใส่ล้อเข้าไป ชื้อปึ๊บโอ้ย พอดีเลยนะแต่ดูทรงมันจะเตี้ยๆหน่อย โอเคใช้ได้ทุกคนเดี๋ยวติดกาวร้อนไปอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฟืองติดไหมเนี่ยผมเสียวเฟืองด้านในนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นสามสิบสามฟันแล้วมันยืดออกมาแบบนี้เว้ยดูดิ มันยื่นออกมาจากเจ้าตัวห้องเครื่องนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปเจาะกันเลยทุกคน โอเคเรียบร้อยปาดเรียบร้อยทุกคน โอ้โหเริ่มเลย อ่ะ ไปเดี๋ยวไปลองเทียบดูว่าจะใช้ได้หรือเปล่าลองซิ ชึบอ่าได้ป่ะนี่เห็นป่ะ นี่เห็นเฟืองพอดีเลยครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ติดกาวเรียบร้อยแล้วนะนี่อ่าน่าจะอยู่แหละ <laughs> เพราะว่าผมใส่กาวดำเข้าไปนะนี่กาวเหนียวพิเศษโอเคน่าจะอยู่ <laughs> หวังว่านะหวังว่าน่าจะอยู่นะครับและชุดไฟก็คือผมจะใส่เป็นชุดนี้นะฮะเป็นชุดไฟ สามสิบ เอ นะฮะนี่อ่า กับ receive ของรีโมทเรดิโอลิงนะครับชุดหน้านะผมจะทำให้มันเลี้ยวด้วยนะฮะนี่ ผมจะใช้เป็นชุดนี้แล้วกันจะไม่ติด servo แล้วกันนะฮะเพราะว่า
ผมได้จัดชุดเขาเรียกว่าอะไรนะเออผมก็ลืมเหมือนกัน <laughs> ว่าเขาเรียกว่าชุดอะไรแต่ก็น่าจะเป็นชุดแปลงอะไรทุกคนที่มันสามารถเอามาใส่กับพวกมอเตอร์ได้นะฮะเชื่อมกับพวก receive ได้
นี่ผมสั่งมาแล้ว ประมาณสองอัน
ตัวนี้ผมยังไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับแต่ก็เดี๋ยวเอามาลองลองเล่นดู
โอเค เรียบร้อยอะ เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
เชดโคตรเท่อะ ใช้ได้จริงว่ะ <laughs> เลี้ยวขวาไปซ้ายเลี้ยวซ้ายไปขวาป่ะทุกคนเฮ้ยตามมือเนี่ย <laughs> เฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะ เออมันมันจะพยายามตามมืออยู่แต่ว่าน่าจะได้ประมาณนี้แหละเออ โอเคใช้ได้ใช้ได้ลอง test ดีว่ามอเตอร์เราเป็นยังไงใช้ได้ไหมอ่ะ ว้าว โอ้ขนาดจะไม่มีล้อมันจะไปแล้วว่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ย เฮ้ยโคตรแรงอ่ะว้าว โอ้ โอ้ยโคตรแรงเลยว่ะ ของแท้
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเก็บพวกชุดไฟก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวหาที่เก็บแบตด้วยแบตนี่ผมคิดว่าน่าจะ เอาใส่นี่นะ รางถ่านเออน่าจะได้นะทุกคนนะขอจัดการก่อนแล้วเรามาเจอตอนที่เสร็จแล้วแล้วกันไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเก็บชุดไฟเรียบร้อยแล้ว
นี่โอ้โหดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนี่ครับทุกคนผมยัดเข้าไปที่ใต้ท้องหมดเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู โอ้เด้งออกเลยวะ นี่อ่าทั้งตัว speed แล้วก็แบตนะครับอ่าผมเก็บไว้ในนี้หมดเลยนะครับทำให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมีเพียงแค่ receive เท่านั้นนะครับที่อยู่ด้านบน
สาเหตุที่ผมเอาไว้ด้านบนก็คือผมกลัวว่าสัญญาณมันจะหลุดง่ายนะครับทุกคนนะผมก็เลยเอาไว้ข้างบนแล้วกันถ้าเอาไปทำสีอีกนี่ผมว่าแจ่มเลย <laughs> เอาไปทำสีเขียวสะท้อนแสงอะทุกคนนี่โอ้โห เป็นจ่าทรงเชงเลยนะเนี่ย <laughs> เอาเป็นรถจ่าทรงเชงเลย
โอ้แค่นี้ก็แรงจะจวดแล้วทุกคน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไปลองวิ่งดูนะครับว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับสำหรับรถจ่านี่เอามา modify ใหม่ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่าแล้วก็มันจะเล่นได้ไหมไป let's go
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and
Let's go. โหแรง โอ้
ฮะ
ล้อหลุด
ฮะ ฮะ
ล้อหลุด แรงจนล้อหลุดเลยว่ะไป let's go
เอา วิ่งตรงได้ไหมเนี่ย
ได้ โอ้ย
เอ้า
โอเคเดี๋ยวเราจะลองแบบเล่นแบบ basic basic ก่อนนะ แบบหลบกลวยหลบกลวย
หลบมากก็ไม่ได้
โอ้ มัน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 อันนี้โคตรนะ
โอ้
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
เอาเกิดอะไรขึ้น
เออไม่นะ
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคดิจิตอลนิดหน่อย
อะไรคะ
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะ ปีดร้อนเดี๋ยวร้อนจีเลยอะ
บอกให้คนดูของช่วยอะ
ขอช่วยหน่อยครับ ช่วงล่างไม่ค่อยได้วะเพราะว่ามันแข็งอะ
เด้งเด้ง
ใช่มันไม่มียาง ไม่ค่อยมียางอะไรมันมีอยู่แต่ว่ามันเบาโอเคเดี๋ยวรอให้มันเย็นก่อนทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเราจะลองจับเวลาดูได้ทุกคนมาดูกันนะครับว่ามันจะวิ่งได้กี่วิไป Let's go อะไรครับ
สามจุดห้าห้า
โอ้
ก็บอกแล้วว่าสาม
หนึ่ง let's go นี่
ที่อย่างงี้นะ ที่อย่างนี้ตรงใช่ไหม
แค่สะบัดอย่างเดียวเลยแค่ลื่นนะ น้ำเปล่า
ไม่ใช่มันลื่นกว่าเดิมเหรอ
ผมว่าต้นๆมันจะได้อยู่เด้ สองหนึ่ง let's go ว้าว
ไม่ถึง
สองหนึ่ง let's go
ไม่ถึง
let's go เท่าไหร่
สองจุดห้าห้า
มันไม่ตรงอ่ะถ้ามันตรงมันแรงอยู่ทุกคน แต่นี่คือปัดซ้ายไปขวาเลย อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับทุกคนโอ้โหโคตรเช้าเลย <laughs> แดดแบบจ้าเลยอะจ้าจ้าก็วันนี้เรามาแก้ใหม่เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันวิ่งไม่ค่อยได้เลยทุกคนนะผมก็เลยปรับเปลี่ยนนี่ใส่หางยาวมา <laughs> กันยกกันยกไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่าแต่ว่าก็ทำไปแล้วลองเทสอยู่บ้านมันใช้ได้อยู่อันนี้ผมใส่เป็นแบตออนก่อนอันนี้แบต สามจุดเจ็ด ไป ลอง เออ ก็วิ่งได้เนาะแต่จะเขเขซ้ายนิดหน่อย โอ้ตรงเป๊ะเลยว่ะไฟมันอ่อนครับมันเลี้ยวไม่ค่อยได้แต่ก็เอ้ยใช้ได้นะเดี๋ยวเรามาลองใส่ เจ็ดจุดสี่ แล้วลองวิ่งดู เฮ้ยได้ โอ้โหกดเต็มไม่ได้เลย เฮ้ยเรียบร้อยเฟอร์ จับเวลาจักหน่อยไปเผื่อมันจะได้เวลาที่ดีนะหืมแต่ตอนเช้าทำให้ผมปวดหัวจ้าจ้า
สามจุดสามศูนย์
โอ้ยสะบัดทำไมวะ
อุ้ย
สองหนึ่งแล้วก็ เฮ้ย
สองจุดเจ็ดแปด แล้วถอยหลังได้อะ
เฮ้ยถอยหลังเอาเขามันเหมือนหน้ายาวอ่ะคือมันเหมือนหน้ายาวมันก็เลยแบบนิ่ง เอามาดิ ไหนลองกดเต็มดู
หาทำมาก
สองหนึ่ง let's go
แม่นหยังนั่น
สามสองหนึ่ง let's go
สามจุดหนึ่งสอง
โคตรกากเลย
สองจุดเก้าห้า
โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอาคันนี้มา วี เอส กับคันไหนก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะฮะแล้วคลิปหน้าจะเปลี่ยนล้อแล้วกันเปลี่ยนล้อเปลี่ยน roller อะไรให้มันวิ่งดีกว่านี้ สำหรับคลิปนี้ไปละ See you again next time. Goodbye.